สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แกะโทรศัพท์ซุปเปอร์เทพนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้างในนะครับ อ๋อ การกระแทกมานะครับ ภายใน นะครับ ยี่ห้อ Infinix นะครับ Infinix Hot 20 นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในครับก็ให้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดมาภายในนะครับ ก็จะมี ตัวเครื่องนะครับ ติด ทางร้านติดฟิล์ม กันรอยกันกระแทกมาให้แล้วนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ ไมโครโฟน ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ วอลลุ่มนะครับ ปุ่มปิดเปิดเครื่องนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีที่ใส่ซิมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น กล้องคู่นะครับ ด้านในครับ มี คู่มือครับ คู่มือแล้วก็ กันอะไรนะครับ อันนี้เป็นที่จิ้มตัวใส่ซิมนะครับ มีธนบัตรให้ด้วยนะครับ ธนบัตรอะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จัก มีเคสใสให้นะครับ ลองใส่เลยครับ เนียนนะครับ เคส สนิทดีครับ มุมอะไรสนิทดีครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ของ Infinix นี่ ตัวนี้ชาร์จ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ ตัวนี้ fast charge ด้วยนะครับ สูงสุด 18 วัตต์นะครับ แล้วก็มี สายชาร์จนะครับ 1 เมตรนะครับ หมดแล้วครับ เป็นเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ลองมาเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องมาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ จะมีโลโก้ วิบวับวิบวับ ในส่วนนี้ก็มีภาษาให้เลือกนะครับ เยอะแยะนะครับ ผมจะลองดู ภาษาไทยนะครับว่ามีไหม ภาษาไทยมีนะครับ ในส่วนการตั้งค่านี่เดี๋ยว พักคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาอัดกันใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ รันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องก็จะ มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู สเปคนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่าผมสั่งมาเป็น แรม 8 ROM 128 เอ๊ะไม่ใช่ แรม 6 ROM 128 นะครับ นี่นะครับ เป็น Infinix Hot 20 นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับ CPU เป็น ไอ G85 นะครับ แรม 6 นะครับ ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 นะครับ นี่นะครับ สเปคตรงตามที่สั่งนะครับ ราคา อยู่ที่ 5,000 นะครับ เครื่องนี้นะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อโทรศัพท์ ไปใช้สักเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ว่า รับชมคลิปจนจบนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ มีอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตใหม่นะครับ